ฉันเป็นใครในความรู้สึกของเธอ
ไม่มีข้อแม้ตั้ง
Top Five ดาวน์โหลด
สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจ
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการอัปเดต ห้า อันดับเพลงลูกทุ่งสุดฮิตที่มียอดดาวน์โหลดสูงสุดประจำสัปดาห์นี้ค่ะ เริ่มจากอันดับที่ ห้า ได้แก่เพลง น้องมีผัวแล้วจากดอกอ้อทุ่งทอง อัลบั้มมันม่วนแซ่บชุดที่สอง อยากโหลดเพลงนี้ ดอกจัน หนึ่งสองสาม เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ นะคะ
บอกอายก็ได้ ว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว หักปานดวงแก้วแพงปานตาน้องสิทำใจ
ตามมาด้วยอันดับที่สี่ได้แก่เพลง รอสายคนโสด จากหญิงลีศรีจุมพล อัลบั้มมันม่วนแซ่บชุดที่สอง อยากโหลดเพลงนี้ไม่ยากเลยค่ะ ดอกจัน หนึ่งสองสาม เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ แล้วกดโทรออก
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คุณมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ
มาถึงอันดับที่สามได้แก่เพลง อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอ จากตั๊กแตนชลดา อัลบั้มชุดที่แปด อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอ อยากโหลดเพลงนี้ดอกจัน หนึ่งสองสาม เจ็ดศูนย์ศูนย์สอง แล้วกดโทรออก
อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอเหมือนใครคนนั้น คนที่ฉัน ไม่มีโอกาสได้เป็น
แล้วก็มาถึงอันดับที่สองประจำสัปดาห์นี้ได้แก่เพลง รักจนไม่รู้จะรักยังไง จากร็อกอีสานพันธุ์แท้พีเสดิร์ด อัลบั้มชุดที่แปด รักจนไม่รู้จะรักยังไง อยากโหลดเพลงนี้ไม่ยากเลยค่ะ ดอกจัน หนึ่งสองสาม เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่ แล้วกดโทรออก
ก็เพราะฉันรักเธอจนไม่รู้จะรักยังไง ช่วยบอกคนที่มันน้อยใจคนนี้สักหน่อย
แล้วก็มาถึงชาร์ตเพลงฮิตที่มียอดดาวน์โหลดสูงสุดประจำสัปดาห์นี้ได้แก่เพลงไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น จากหนุ่มตามฝันจากบ้านไกล ไผ่พงศธร อัลบั้มชุดที่เก้า อยากเป็นใครคนนั้นที่เธอฝันถึง อยากโหลดเพลงนี้ไม่ยากเลยนะคะ กดไปเลยค่ะ ดอกจัน หนึ่งสองสาม เจ็ดศูนย์ศูนย์สาม แล้วกดโทรออก ก็ยังคงรักษาแชมป์ได้อย่างสวยงามเหมือนเดิมค่ะ
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอาย อยากให้เธอมีความสุขเสมอ
แล้วกลับมาติดตามการอัปเดต ห้า อันดับเพลงลูกทุ่งที่มียอดดาวน์โหลดสูงสุดได้ใหม่เสาร์หน้านะจ๊ะ เย
นี่คือช่วงของ
้
Top ไฟว์ ดาวน์โหลดครับ ห้าอันดับดาวน์โหลดที่มียอดดาวน์โหลดสูงที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ
ใครอยากโหลดเพลงไหนก็สามารถที่หาดาวน์โหลดกันได้
ใช่ค่ะ แต่ถ้าคุณอยากดาวน์โหลดงานเพลงของน้องเปา เปาวลีพรพิมลกดไปเลยค่ะที่
ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์สามสามค่ะ
เจ็ดศูนย์สามสามและกดโทรออกด้ว่
ใช
ย
เอาล่ะตอนนี้แฟนๆทางบ้านที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วโทรเข้ามาโฟนอินกับน้องเปาอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะพี่ต้น
เอาเหรออยู่เลยเหรอฮะ
อยู่แล้ว
อยู่แล้วเหรอคะ
อ่าเดี๋ยวเราคุยกันแล้วกันชื่ออะไรฮะเนี่ย
ฮัลโหล
คุณมลฤดีใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่อยู่ตรงไหน พี่อยู่ตรงไหน
ชื่อชื่ออะไรนะฮะคุณ
มนฤดีใช่ไหมค
มลฤดีใช่ไหม
มนฤดีค่ะ
ะ
มลฤดีจากจังหวัดไหนครับ
อุดรธานีค่ะ
ว้าวสาวอุดรธานีสาวสวยเมืองอุดร
อ้าวละอุดรธานี
ค่ะกับว่าสวยเหมือนใดค่ะ
โอ้ยบอกอีสานได้น้
เออ
อ่ะ
ให้เขาพูดกันสองคน
ำ อุ๊ยไม่เป็นไรค่ะเขาโทรมาหาเปาเขาคุย
อ่ะอ่ะ
อะไร
กับเปาแล้วกัน
น่าสิฮะ
ว่าว่าถือไง
บอกว่าถือ
ที่ที่
เออ
ที่โทรมาวันนี้เนี่ยนะฮะก็อยากจะคุยกับเปาถูกต้องใช่ไหมคุณมลฤดี
ค่ะ
นะครับเอาละครับมีอะไรคำถามอะไรที่อยากจะถามเปาอยากจะคุยอะไรอยากจะบอกอะไรเชิญเชิญเลยครับ
อยากจะบอกอะไรกับน้องเปาคะเชิญเลยค่ะ
น้องเปามีแฟนหรือยังคะ
อุ๊ย
โอ้ยตายแล้ว
เอาละครับนั่นคือยิงกะ
ตายและแรงบอกได้คำเดียวว่าแรง
อันนี้เป็นการยิงคำถามตรงๆนะฮะเอ้ยเอา
โอ้ย
ตายแล้วไม่ได้เตรียมอะไรล่วงหน้าเลยนะเนี่ย
อ่ะ
เนี่ยอยากบอกว่ายิงคำถามนี้ปุ๊บอย่างนี้เลย
มันโดนชกอ่ะ
นี่แล้วมีแฟนๆเนี่ยมาเต็มเล
แอ
ยใช่
มีแฟนคลับค่
อ่าใ
นะฮะ
ะ
ช่
ตรงคำถามที่คุณมลฤดีถามไหมฮะที่เปาตอบ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะด้วยค่ะแล้ว
ด้วยค่ะด้วยค่ะ
ค่ะด้วยค่ะอ่ะ
พี่เปลี่ยนคำถามเถอะ
ผ่าน
มีมีคำถามอะไรอีกครับเชิญฮะ
อะไรขำดังนะเนี่ย
อยากถามอะไรอีกไหมคะพี่พูดได้เลย
หมดแล้วค่ะ
เอา
อ่ะทั้งหมดนะผมถามนะคุณมลฤดีครับ
ค่ะ
อ่ะทำไมถึงชอบเปาครับศิลปินมีเยอะแยะไปหมดเลยนะทำไมต้องเป็นเปาวลีด้วย
ชอบเสียงเหน่อค่ะชอบเสียงเหน่อ
อ๋อคนสุพรรณ
เออชอบเสียง แล้วครับติดตามรู้จักเปามาตั้งแต่ช่วงไหนฮะละครภาพยนตร์หรือว่าเพลงหรือยังไงฮะ
ชอบตั้งแต่น้องเปาพาไปดูบ้านตั้งแต่
โอ
ก่อนร้องเพลงขอขออะไรนะขอพรแม่ย่าโม
้
ฮะ
เคยลองไหมลูก
ที่อ๋อที่ที่ที่ไปด่านช้างป่ะคะ
ที่ที่ไหน ใช่ป่ะที่ไหนอะ
ขอพรยาโม
เดี๋ยวเนี่ยฮะ
ขอพรย่าโม
ยาโมอยู่โคราช
ยโมโคราชอ่ะ
ตะกะแตน
อ่ะอ่ะเราเอาเราง
ไปขอพร อะไรที่ร้องเพลงประกวดร้องเพลงตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ
คว้าไมค์คว้าแชมป์ใช่ไหมคะ
อ๋อคว้าไมค์คว้าแชมป์ที่ไปประก
อ๋อที่ไปเยี่ยมบ้านน้องเปาที่สุพรรณใช่ไหมคะพี่
ค่ะค่ะ
อ๋อ
อ๋อติดตามตั้งแต่คว้าไมค์คว้าแชมป์
อู
อ่า
แล้วตั้งแต่เปาเป็นเด็กเลยอ่ะ
แสดงแสดงเขาเชียร์มาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ค่ะแล้วก็ น้องเปาร้องเพลงของคุณแม่
อ๋
อ๋
พุ่มพวงอะค่ะ
อ
อ๋อ
อ
อ๋อที่แม่พึ่ง
จำได้ไหม
ร้องเพลงแม่พึ่ง
อ่าค่ะ
ศาลแม่พึ่งไม่ใช่ศาลย่า
อ๋อค่ะค่ะ
อ๋ออ๋อ
โมนะคะ
ใช่ใช่
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
คุณพี่ ดูกันทั้งแถบเลย
โอ้ คือเอ่อศาลศาลพุ่มพวงนี่อยู่ที่สุพรรณนะฮะพระพระพระยโมนอยู่โคราช
ค่ะแต่ย่าโมเนี่ยอยู่นครราชสีมานะคะคุณพี่
อ่ะโอเคนะแต่ว่าอันนี้เป็น
ค่ะไม่
อ๋อเหรอคะ
เรื่องที่สุพรรณ
เป็นไร
เหรอคะขอโทษ
อ่าใช่
จ้าจ้า
ค่ะ
อ่ะโอเคอันนี้เขาแสดงว่าติดตามมานานแล้ว
อ่า
นะเอ่อมีเพลงอะไรที่ชอบเป็นพิเศษไหม
ชอบเพลงอะไรคะพี่
เพลงเพลงของเปาลองรู้จัก
อ่า
หรือละครชอบอะไร
ในชุดนี้ชอบเพลงอะไรเอ่ย
เออ
อืม
ก็ชอบทุกเพลงละค่ะ
นี
นะครับอันนั้นเป็น่เป็นเป็นเป็น
ขอบคุณค่ะ
เป็นคำตอบที่ง่ายมากอะ
คำตอบที่ง่ายมากนะ
ครอบคลุมครอบคลุม
เออ นะครับอัลบั้มชุดล่าสุดของเปาวลีชื่อชุดอะไรฮะ
อ่า
คำถาม
โอ้
โห
ตอนนี้พี่กำลังปัง
นี่แฟนพันธุ์แท้นี่
บิกกี้
เงียบไป
ดูหน้า
จำ
นะ
จอดูหน้าจอ
ไม่ได้เลย
ในความรู้สึกของเธอค่ะพี่
นี
เออ
อ๋อ่ค่ะค่ะ
ได้
นะฮะ
ฝาก
ค่ะ
แสดงว่าแสดงว่าคุณคุณมลฤดียังไม่มีอัลบั้มชุดนี้ถูกต้องป่ะ
ด้วยฝากด้วย
ค่ะ
นะครับอยากได้ไหม
อ่า
ค่ะ
อยากได้ไหมคะ
อยากได้ไหมฮะ
อยากได้ไหม
ได้ค่ะอยากได้ค่ะ
นี่
อยากได้ไปซื้อสิครับไปซื้อเลย
แล้วเสื้อตัวนั้นน่ะก็อยากได้เหมือนกันไม่ต้องซักก็ได้ค่ะ
อ่ะ
เสื้อตัวนั้น เสื้อตัวนี้เหรอคะพี่มลฤดี
แฟนทีวีค่ะ
อ่
โอ้โห
อ่าอยาก
า
ไม่ซักก็ได้นะคะ
ไม่ซักก็ได้
อืม มันสิเหม็นได้เอื้อย
จะเดี๋ยวก่อน
อันนี้อันนี้ตั้งแต่ได้มาก็ยังไม่ได้ซักเหมือนกัน
บ่ซักก็ได้จ้าบ่ซักก็จะเอา
โอ้ยบ่ซักก็ได้ว่าสั้นสิเอาไปซักเองวะจ้าโอ้ยบ่เป็น
เออ
จ้า
หยังเดี๋ยวน้องพอลล่าถอดให้เลยค่ะเอื้อย
อ่ะ
เออ
นะครับเอาละฮะนี่ผมถามคุณมลฤดีพอสมควรแล้วมาถามให้ให้เปาถามถามกลับ
ค่ะ
ถามพี่เขาดีกว่า
บ้างดีกว่ามีคำถามอะไรอยากจะถาม
พี่เขาอาจจะตื่นเต้น
พี่พี่เขาไหม
อืมก็เอ่อพี่มโนดีก็อยู่อุบลใช่ไหมอุดร
อุดอุดรลูกอุดร
อุดรจ้า
อุดร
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 อยู่อุดร
อยากให้ให้ให้สอนแบบเว้าอีสานได้ป่ะจ๊ะ
สอนน้องเปาเว้าภาษาอีสานเนี่ยจ้ะ
เออ
อ่าเอาคำง่ายๆเอาคำง่าย
เอื้อย คำว่าอีหยังค่ะจะคำหนึ่ง
อ๋อสักคำหนึ่ง
ๆอ่า
จ้าคำใดก็ได้เอื้อย
อยากลองอยากลอง
ยายฮักน้อง
ฮะ
ยายฮักน้อง
เอื้อยฮักน้อง
เอื่อยฮักน้อง
แม่นแล้ว
แปลว่าพี่รักน้องเหรอ
ใช่แบบว่าพี่นักน้องแล้วน้องฮักเอื้อยบ
อ๋
่
อ
ฮักละเนาะ
อ้า
ฮะ
เอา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 
อ่ะเปาพูดเปาอ่ะปูพูด
เปาเปาเราพี่ว่าเราสองคนกลับบ้านกันดีกว่าเออเขาคุยกันสองคน
เอื้อยฮักน้อง อ่ะให้เปาพูดก่อนเอื้อยฮักน้อง
อ่ะ
เอื่อยฮักน้อง
น้องฮักเอื้อย
น้องฮักเอี่ยบ่
ฮักอยู
คำถามคำถาม
่
หักอยู่
อ่า
ฮักอยู่
หักหลายหลาย
ฮักหลายหลาย
หลายหลาย
ฮักหลายหลายอีหลีจ้า
อ่าหักหลายๆอีดีจ้ะ
จ้า
อ่าโอเค
<laughs> ถ้าเกิดว่างๆถ้าเกิดมากรุงเทพเออหรือว่าหนูไปอุดรเนี่ย
ไปอุดร
เอออุดรอุดร
อย่าลืมเอาส้มตำมาฝากบ้างนะ
อ่า
อย่าลืมส้มตำเจ๊ไก่นะจ้าดังดังอุดร
เอ
โอ้ส้มตำเจ๊ไก
อ
รู้จักเหรอ
่
เออ
พี่พี่มนฤดีจะพาน้องเปาไปกินเลยใช่ไหมคะถ้าน้องเปาไปอุดรนะคะ
ค่ะ
โอ
เ
ค่ะ
้ยดีมากๆเลยค่ะ
อ๊ พี่เขาบอกว่าพี่เขาจะนำทางไปแล้วปอก็จ่ายตังค์เอง
โอเค
อ๋อ
ค่ะ
เอาเอาพี่บอกค่าเลยอ่ะ
ค่าด้วย ค่าด้วย
อย่างนี้อย่างนี้เอ่อคุณมลฤดีฮะคุณคุณจะได้อัลบั้มชุดล่าสุดของเปานะฮะในความรู้สึกของเธอพร้อมลายเซ็นไป
อ้าววันนี้จะได้อัลบั้มล่าสุดพร้อมลายเซ็นด้วย
ขอบคุณค่ะ
จะจะได้เสื้อด้วย
อ่าได้เสื้อพอลล่าซักไหมเอาซักไหมหรือไม่ซัก
หนูแนะนำว่าตอนนี้ขี้เกลือเริ่มขึ้นแล้วนะคะเปลี่ยนตัวดีกว่า
ใช่พี่ซักเถอะ
อ่ะโอเคนั่น
ซักแล้วก็ได้ ยู เอสบีอีกหนึ่งอันค่ะ
แล้วก็ได้ยูเอสบีจาก
อ๋อ
เดี๋ยวจะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ
แฟนทีวีด้วย นะ ขอบคุณมากครับคุณมฤดีสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณ
นะฮะ
ขอบคุณหลายๆจ้า
หลายๆค่ะฝากชื่อที่อยู่ไว้หลังไมค์นะจ๊ะ
อืม
ค่ะ
โอเคทีนี้เรามาพูดเรื่องงานเพลงดีกว่าที่หลายคนรอคอย
เห็นไหม เดี๋ยวนิดนึงเหอะกำลังจะบอกว่าเห็นไหมนี่เขาเป็นคนอุดรนะ
หืม อุดรจ้า
นะก็ยังยังชอบเปาคือเปาเนี่ยนะเราเราจะเห็นถ้าเกิดไปไปดูตามตารางงานต่างๆเนี่ยเธอจะทัวร์ทั่วประเทศเลยก็
คนอีสาน
ค่ะ
หมายความว่าเปาจะเป็นคนที่รักของคนทั่วประเทศ เอาจริงๆนะ
ก็เวลาไปแต่ละที่เนี่ยเหมือนเหมือนกับว่าคือเป็นความโชคดีมากๆเลย
เออ
เพราะว่า
ครับ
นอกจากที่เราจะได้ไปร้องเพลงในสิ่งที่เรารักแล้วเนี่ยเรายังไปเหมือนเปิดประสบการณ์
เออ เออ
อย่างไปอุดรหรือไป
เวลาไปคอนเสิร์ตตามที่
ตามที่ต่างๆ
เออ
ต่างๆ
ใช่ค่ะเราก็จะได้
แฟนคลับก็มากันเยอะ
ใช่ได้รับวัฒนธรรมที่แบบเรายังไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ละที่ไม่เหมือนกันค่ะแฟนๆก็น่ารักทุกที่เลย
เออ แต่พี่ว่านะมันมาจากแบบความเป็นเปาวลีอ่ะจริงๆนะความเป็นเปาเป็นคนแบบคนเรียบง่ายสนุกสนานเข้ากับคนได้จริงๆ
โอ
นะครับ
้
เอ่อจำได้ว่าเคยมีโอกาสได้ไปเอ่อทัวร์งานต่างๆของเธอเนี่ยนะ
คอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
เออเธอจะไปไหนก็ตามทีเนี่ยเธอยกมือไหว้ก่อนเลยอ่ะ
อินเสิร์ตรูปงานคอนเสิร์ตให้ด้วย ค่ะ
ไม่รู้ใครเป็นใครเดี๋ยวยกมือไหว้ว่าคือนี่แหละคือเรียกอ่อนน้อมถ่อมตนนะนะฮะ
ซึ่งแต่ละงานนี่แบบว่าคนเนี่ย
เออ
คนจะให้การตอบรับเยอะเนี่ยหนูมีภาพมาให้ดูด้วย
มันก็เลยทำให้แบบ เออการตอบรับหรือว่าเรื่องของเนี่ยฮะ
เนี่ยดูคนนะคะเยอะมาก
แฟนเพลงของเธอก็เลยมาให้กำลังใจกันอย่างอย่างล้นหลามมากๆทุกๆงานเลยนะครับมันอย่างนี้มันก็เลย
ใช่ แล้วมีหลายรุ่นด้วยนะพี่ต้นขอบอกเลยว่าหนูเคยเห็นแล้วจะมีรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณอานี่จะเยอะมาก
อ่าฮะ อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วแต่ละเวทีที่น้องเปาไม่พลาดคือร้องเพลงแม่ผึ้ง
ครับ
แล้ว
อืม
แฟนๆก็จะขอเพลงแม่ผึ้งพุ่มพวงกันเยอะมาก
เออ
แล้วแบบว่าลูกเล็กเด็กแดงก็จะมาร้องตามกันหน้าเวที เคยไปดูค่ะ เคยติดตามน้องเปาไปดูงานที่วัดไร่ขิงเหมือนกัน แล้ววันนี้มีภาพมาให้ดูด้วยนะ
เหรอเหรอ
อ่า
อืมมีวี ที อาร์ งานจากวัดไร่ขิงมาให้ดูด้วยค่ะ
อ
อ่ะเดี๋ยวลองดู
ไปดูกันดี
ืม
แล้วกัน
กว่าค่ะว่าบรรยากาศงานคอนเสิร์ตน้องเปาจริงๆเป็นยังไงค่ะ
นะครับจริงๆก็เป็นเป็นส่วนส่วนหนึ่งแล้วกันฮะ
เอื้อมมือยาวๆอายุยามเยอะแยะ น้องตัวมือเปล่า เพราะขี้เกียจมาแกะทำซึ้งกระชือไม่อื้อไม่แอะเลิกแผลทำเซเอาเสน่ห์มาแตะ พูดจาแล้วก็เหมือนลิเก ไม่มีใครแพ้ใจให้ไม่เห็นคนที่จะรักเราได้อละนออละนายไม่มีใครเป็น เรา โอ้โหชอบท่าเต้นมากๆเลย แต่งตัวแล้วก็เฉยเฉยเฉยเลือนหล่นแล้วไม่มีใครเอาไลฟ์สไตล์แล้วมันเก่าเก่าเก่าก็เลยเหงาก็เลยเหงาเช่าหัวใจ ไม่อยากไม่อยาก กินดีอยู่ดีแล้วขอให้มีโชคอะไรทุกไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญกินดีอยู่ดีแล้วขอให้มีโชคอะไรทุกไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญขอให้เจริญเจริญ
นี่เป็นส่วนหนึ่งถ้าใคร
นะ
เจริญเจริญ
ได้มีโอกาสได้ไปดูโชว์ก็จะประมาณนี้ แต่ที่จริงเปาจัดเต็มกว่านี้แล้วมีหลายเพลงกว่านี
ใช่ ค่ะ ใช่
้
สิบเพลงสิบกว่าเพลงบางงานก็
อืม
อืม
คือคือตอนนี้คือเราแบบว่ารับทั้งงานวัดงานทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามแบบว่าปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ละที่ใช่
อืม ปรับเปลี่ยนหาสิ่งใหม่ๆเพื่อคุณผู้ชม และใครนะคะ อยากจะติดต่องานจ้างน้องเปานะคะ
ครับ
สามารถโทรเข้ามาติดต่องานจ้างได้เลยค่ะ ที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง หก หก เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า จ้า
พูดถึงเพลงกันเนี่ยนะฮะเอ่อมันมี โปรเจกต์งานเพลงงานงานเพลงหนึ่งนะฮะซึ่งก็ไป featuring กับวงลาบานูนนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับวงนี้ก็โหตำนานมากดังมากๆเป็นวงจากทางภาคใต้แล้วก็มา
โห
ค่ะ
ดังกันทั่วประเทศเลย
ใช่ แล้วซิงเกิลที่ล่าสุดศึกษานารีใช่ไหมแล้วก็ออกอันนี้คือซิงเกิลที่สองซึ่งเปาได้มีโอกาสไปร่วมงานกับพี่ๆเขาเป็นยังไงบ้างคะ
อืมใช่ค่ะ ซิงเกิลที่สอง ก็เอ่อดีใจค่ะเพราะว่าเราก็ติดตามพี่ๆลาบานูนตั้งแต่อะไรนะหนึ่งเก้าหนึ่งตั้งแต่
อืมอืมอืม
อืม
ยามอะไรเงี้ย
เออ
เนาะ
ค่ะคือ
เอ้าทันเหรอ
ทัน
เฮ้ย
ทันเหรอเอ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 อ
ทันทันทันก็ตั้งแต่เป็นเทปอะค่ะ
ทัน โดนใจเด็กวัยรุ่น
เออเออ
ใช่คือแบบชอบมากชอบจนอินนะคะอินแบบเวลา
เออ
อืม
เพลงขึ้นมาแล้วมันโดนทุกเพลงค่ะแล้วก็ไม่เชื่อว่าเอ่อวันหนึ่งเราจะได้มาเจอพี่ๆตัวเป็นๆแล้วก็แบบว่าได้ได้มาทำงานร่วมกัน
อ่าฮะ อืม
คือในการทำงานของพี่ๆเนี่ยจะมีพี่เมธีเนี่ยก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่านักร้อง
ครับ
นักร้องนำ
นำ
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็แต่งเพลงเองด้วยค่ะ
อืมอืม
คือคือได้เห็นการทำงานแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โห พวกพี่ๆแบบทุ่มเทมากๆแล้วก็ใช้ใจทำเพลงจริงๆ
อืม
เพราะว่าได้เห็นการแบบว่าการทำงานแบบเบื้องหลังของเขาอะเขาจะละเอียดแล้วก็แบบใส่ใจในทุกขั้นตอนด้วยตัวเองเลยทำเองเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็จะบอกเสมอว่าโชคเอ่อพวกพี่ๆนี่โชคดีนะที่ที่ได้เปามาร่วมร้องในเพลงนี้ด้วยเพราะว่าเพลงพลังงานจนเนี่ยมันเป็นเพลงที่เหมือนให้กำลังใจคนสู้ชีวิตคนทำงานแล้วก็เอ่อเป็นเพลงที่
อืม อืมอืมอืม อืม ครับ
เข้ากับเปาแล้วก็พี่ๆลาบานูนด้วย เพราะเป็นคนตามหาความฝัน แล้วก็ทำเพื่อใครสักคนที่แบบว่าเรารักอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืมอืม อ่ะ เรามีตัวอย่างให้ดูป่ะ
เรามีตัวอย่าง วี ที อาร์ เบื้องหลังเพลงนี้มาให้ดูกันด้วยค่ะ
เออ
ไปดูกันเลยดีกว่าจ้า
ครับเชิญครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็มาถ่าย เอ็ม วี นะคะเพลงพลังงานจนค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มา featuring นะคะกับพี่ๆลาบานูนนะคะ ถือว่าเป็นงานชิ้นใหม่ที่ท้าทาย การทำงานนะคะในตอนแรกๆก็เปาเองก็เกรงค่ะ พอเราได้มีโอกาสมาเห็นการทำงานเนี่ยเรารู้สึกว่าการทำงานของพวกพี่นี่มีพลังมากๆทำให้เรารู้สึกว่าอินไปกับบทเพลงอินไปกับการทำงานของพี่ๆด้วยค่ะ ได้มาร่วมงานกันในครั้งนี้ถือว่าเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่มากๆที่ได้เจอที่ได้ทำกันค่ะ ยังไงเปาก็ขอฝากผลงานนะคะ เพลงพลังงานจนนะคะมาติดตามกันนะคะว่า เอ็ม วี จะออกมาเป็นยังไงนะคะรับรองว่าถูกใจแฟนๆแน่นอนนะคะ ติดตามกันเร็วๆนี้ค่ะ
พลังงานจน
เย้
คือ ในระหว่างที่ดู เอ็ม วี เนี่ยนะแบบ
ค่ะ
เพลินเลยอ่ะ
เราก็คิดแทนว่าเฮ้ยลาบานูนกับเปาวลีเนี่ยอ่ะจริงๆเนี่ยโอ้โหมันดูแบบว่า
ห่างไกล
ห่างไกลไหมพี่
มันดูคือไม่ห่างกันคือมันคนละทางไงคือลาบานูนเนี่ย
อืม
เนาะ
มันจะออกทางเป็นเป็นร็อกทางใต้นะ
เขาเฉพาะเจาะจง
อืม
อ่านะ
ค่ะ
นะยามมันก็ตามทีเปาเองเนี่ยก็จะจะเป็นแบบลูกทุ่ง
สุพรรณ
ใช่ค่ะ
เออสุพรรณ
<laughs>
เคยถามพวกพี่ๆว่าเออทำไมต้องเออหนูทำไมทำไมต้องเอาหนูมาร้องในอัลบั้มชุดนี้เพลงเพลงนี้ด้วยฮะ
ทำไมถึงเลือกเป่า อืม
คืออันดับแรกที่ที่พี่เอ่อพี่ๆเลือกมาคือเราก็มีการคุยกันว่าทำไมพี่ๆถึงเลือกเราไปอะไรเงี้ยค่ะพี่ๆเขาก็บอกว่าเอ่ออันดับหนึ่งเลยก็คือที่มาของเราคล้ายๆ
อ่าฮะ
อ
กันก็คือประกวดร้องเพืลงมาตั้งแต่
อ่าใช่ใช่ลา
ม
เด็กๆแล้วก็
บานูนกับเปา
ใช่เหมือนแบบตามหาความฝัน
ครับ
แม่นแล้ว
มา แล้วก็จนได้เป็นนักร้องเหมือนกันแล้วก็เส้นทางจากที่บ้านก็คือฐานะอาจจะไม่ร่ำรวย
อ่า
อ
อะไรแต่เ
อ่าฮะ
ืม
อ่อแต่ก็มีความสุขในเท่าที่ที่มีอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็คล้ายๆกันอีกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โดยการการร้องการอะไรเนี่ยพี่เขาจะให้เราเป็นตัวเราเลย
ครับ อืมอืม
ให้เป็นลูกทุ่งเลยแล้วก็ตอนตอนที่เข้าห้องอัดอะค่ะพี่ๆก็มากันทั้งหมดเลย
อืม
เหรอ
มาให้กำลังใจ
อืมน่ารักจัง
แล้วก็แบบ ใช่ค่ะแล้วก็ช่วยคิดว่าเอ่อเราจะใส่ลูกเล่นไปตรงไหนได้บ้างใช่
ดีไซน์การร้อง
อืม
ก็ถือว่าออกมาลงตัวที่สุดค่ะ
เมื่อไหร่อ่ะ
ฉันอยากฟังอะเมื่อไหร่จะได้ฟังเต็มๆได้ดูเอ็ม
แล้วเมื่อไหร่เราเราเราจะได้ดู
วี เต็มๆ
<laughs>
เมื่อไหร่คะน้องเปา
เอ่อวันที่สิบแปดนี้ค่ะ
อุ้ยสิบแปด
ใกล้ถึงแล้ว
อุ้ย อีกสามสี่หมื่นนึงค่ะ
สิบ สิบแปดมีนาคมมีมีกี่วันเอง
แม่นแล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรามีตัวอย่างไหมฮะเป็น
ค่ะ มีตัวอย่าง teaser นิดๆเล็กๆให้ฟังกันค่ะ
teaser มาให้ได้ดูกันนะฮะเพลงเพลงนี้เพลงชื่อพลังงานจนลาบานูน featuring กับเปาเปาวลีครับ
ค่ะ ค่ะ ลองดูค่ะ
เสียงด้วยค่ะ แบบเสียงหนูจะมีแบบเบาๆ
เบาๆคอ
อ๋อ
โอ้
นะฮะมีคนถาม
นี่แค่ teaser นะ
ใช่มีคนถามว่าเปาวลีอยู่ไหน
เปาร้องท่อนไหนเหรอ
นะฮะเออเปเปาเอออยู่อยู่ข้างๆกลองยังยังไม่
นี่เป็น teaser เฉยๆ
หลบอยู่หลบอยู่
ออกนะฮะ หลบอยู่
อยู่หลังรางรถไฟ
ใช่
นะ
มีคนอ่านคอมเมนต์บอกว่าเปาวลีอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวเราสงสัยอยู่ในตะเกียง
อืมเขาก็สงสัยเหมือนกันอ๋อ
นะ
ได้ยินแต่เสียง
สิบสิบแปดนี้ได้รู้กันแน่ว่าเพลงเพลงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่นี่เป็นคร่าวๆที่เล่าสู่กันฟังแล้วกัน
ค่ะได้เห็นมิวสิกวิดีโอด้วย แต่รับรองว่าโดนใจแล้วก็ได้กำลังใจด้วยสำหรับเพลงนี้ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเราไม่ได้เจอกันมาสัก
อยากฟังอ่ะ
สามสี่ เดือนใช่ไหมก็จะมีแบบอัปเดตเรื่องราวอะไรสนุกสนุกให้เราได้ติดตามกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเพลงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานละครเองก็ตามทีเป็นไงบ้างครับเปาสนุกสนานขนาดไหนฮะช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้โหสนุกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเราออกไปเจอแฟนๆเนี่ยเราก็จะได้ได้รู้เฉพาะแค่ว่าเอ่อวันนี้เรามางานนี้งานนี้นะที่เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในส่วนที่เวลาเราไม่ได้ไปร้องเพลงหรือว่าไม่ได้บอกว่าวันนี้ทำอะไรเนี่ย
อืมค่ะ
ก็คือเราก็ยังทำงานอยู่แต่ว่าอุบไว้ก่อน
อืม
อืม
ว่าคืองานอะไร แ
นี
เออ
ล้วค่อยมาเปิดวันนี้ว่ามีอะไรบ้าง
่ ค่อยๆปล่อย
เออ
อะไรเงี้ยค่ะ
มันตื่นเต้นไงมันได้ลุ้นได้รอ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่สิ่งสิ่งหนึ่งนะครับนอกเหนือจากความเป็นนักร้องของเปาความเป็นนักแสดงของเปาที่เราเห็นว่าเป็นคนแบบว่ากระฉับกระเฉงนะฮะเป็นคนแบบว่า
อืม ค่ะ ทำอะไรไวๆด้วย
ดูแบบทอมบอยนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะ
<laughs> ห้าวห้าว
เออเธอมีซีนหวานนะในความรู้สึก
ออกจะหวาน
หวาน
ของผม เออใครที่ติดตาม ไอ จี ของเธอเนี่ย
อืม
เออเราจะเห็นว่าบางภาพเนี่ยเธอจะเป็นภาพ เธอเป็นแบบแม่ครัวทำกับข้าวมีเมนูอาหารอะไรเยอะแยะไปหมดจริงๆเป็นคนชอบทำอาหารหรือยังไงฮะหรือเป็นเออไปไปร้านคนอื่นแล้วเอามาถ่ายว่าอันนี้ฉันทานหรือเปล่า
อ๋อใช่มีเมนูอาหารที่แบบน่ากินหลายอย่างเลย โอ้ยพี่นั่นก็เกินไปแล้ว
ไม่คือคือชอบทำอาหารอยู่แล้ว
ทำเอง
เออเออเออ
แต่ว่าต้องเฉพาะเวลาที่มีอารมณ์อยากทำ
อืม
เออเออ
อืมเห็นไหมมันต้องมี feel
<laughs> เป็นคนอินดี้เป็นคน
อันเดี๋ยวต้อง
มี
อินดี้
อันอันอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่เล่าสู่กันฟังหน่อยเป็
feel มี feel อ่า
ค่ะ
นคนชอบทำกับข้าว
เป็นคนชอบทำข้าวค่ะ
เอ่อกับข้าวแนวไหน
กับข้าวแนวไหนอะคะ
อุ้ยหลายแนวูมากเลย
เมน อ่า
เป็นฟิวชั่น
ค่ะ
ยกตัวอย่าง
เป็นแบบ ก็ลอง
ฟิวชั่นเลยเหรอ
เป็นเอ่อคนไทยหรือว่ายังไงผสมผสานหรือยังไง
ฝรั่งจีนอีสาน
ก็อันดับแรกเลยก็เป็นอาหารไทยก็ทำได้หลาย
อ่า
อืมเช่น
อย่างเหมือนกันค่ะก็พวกแกงพวกต้มยำพวก
อ๋อ
เอ่อหลายๆอย่างพวก
รสจะเน้นรสจัดไหมคะอืมแมนแมนค่ะเปาชอบกินรสจัด
เน้นรสจัดใช่ค่ะรสจัดแล้วก็รสที่ตัวเองชอบแล้วก็จะมีแบบสปาเกตตี
เออ
โอ้
้
เออนี่ชอบใช่ไหม
อ่า
ย
อันนี้นี่ชอบทานเองชอบทาน
อิตาลี
ใช่อันนี้ก็ลองทำดูแล้วก็ปรากฏว่าก็ออกมาดีค่ะเพราะว่า
ด้วย
ให้คุณพ่อคุณแม่ชิมแล้วเขาบอกว่าไงบ้างคะเปา
เป็น ก็กินได้
กินได้ ก็กินได้
ไม่ไม่บอกอะไร
อ๋อ
เหรอ
แต่ก็ต้องกิน
ไม่ใช่แล้วแต่ก็ออกมาดูดีนะคะเพราะว่าเป็นเราจะประยุกต์ให้เป็นแบบไทยๆ
ดูดี อืม
เพราะว่าจะเป็นสปาเกตตี้ผัดขี้เมาอะไรเงี้ย
อื
ก็ใส่
ม
เผ็ดๆเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะ
เนาะ
อืมแล้วก็จะมีพวกลองทำแพนเค้ก
โอ้ยของหวานก็ทำ
เออ เออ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 
ของหวานก็แบบว่า ตอนแรกก็ไหม้ไปหลายกระทะอยู่อะไรเงี้ย
เออเออ
โอ้ยมันต้องเรียนรู้เรียนผิดเรียนถูกไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่คือคือเป็นคนที่เหมือนแบบมีโลกส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะคืออยากทำอะไรก็
ค่ะ ทำ
ทำเลยอะไรเงี้ยค่ะ
นั้นต้องถือว่าเป็นกิจกรรมยามว่างของเปาหรือเปล่าเรื่องของการทำกับข้าวทำขนมอะไรเงี้ย
ใช่ถือว่าเป็นกิจกรรมยามว่างค่ะ
ฮะ อร่อยอร่อยหรือไม่อร่อยตรงนี้ต้องถาม
หาแม่หาแม่
คุณแม่คุณแม่ว่าไงฮะอร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยไหม
จนพอได้ไหมฮะ
คะแม่
อร่อยสิ อร่อยสิอร่อย
อร่อยแม่บอกอร่อย
แม่คุณแม่ยิ้มเนี่ยนะบอกอืมอร่อย
อร่อยอยู่
นะฮะ อืมนะก็เอ่อลอง
ค่ะ
ก็ฝึกไปเรื่อยๆรับรองว่าอร่อยอยู่แล้วแหละ
ลองติดตามไปแล้วกันนะฮะจริงๆเนี่ย เอ่อถ้าให้ดีกว่านั้นนะนอกเหนือจากการถ่ายรูปนะเปาพี่แนะนำบอกสูตรเลย
ค่ะ ยังไงคะพี่
อืม
บอกสูตรเลยคือเมเมนูนี้ไงเรียกว่าอะไร
ต้น อ
อ่
ื
นะ
ม
า
สูตรมีอะไรบ้างจะได้ลองทำตาม
อ๋อเนาะเพราะแฟนคลับอาจจะได้ลองทำด้วย
อ
เอ่อืมีแฟนคลับที่เคยเคย
ม
เคยได้ชิมฝีมือเปาบ้างไหมคะ
เคยมีโอกาสได้ทานอะไรของเปายังฮะ
คงไม่อยากจะลอง
ส่ายหัวกันเป็นแถวเลยอ่ะ
<laughs> ไม่คือคือแต่บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดแบบคือจะเป็นคนที่เวลาเข้าครัวแล้วมันจะไม่เป็นสูตรไม่เป็นขั้นตอนอะดิค่ะ
อ๋อมันก็แล้วแต่
เออ
ใช่จะ
เราจะหยิบจะใส่อะไรเท่าไหร่อ่ะถ้านี่ไม่พอก็ใส่ก็ไปอีก
ใช่
เอาออกมาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ ไม่รู้ใส่ไปเท่าไหร่บ้างก็ตามที่แบบว่าอืมไม่
เนาะตามสไตล์ผู้หญิงอะพี่จริงจริง
เออ
ได้แบบเป็นขั้นตอนว่า อันนี้ต้องช้อนหนึ่งนะคะอะไรเงี้ยก็ใส่ใส่เข้าไป
อ่าถูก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 
รู้ว่าเนี่ยเป็นเป็นเสน่ห์มากของของของผู้หญิงเลยนะเอาจริงๆนะสมัย่นี้แบบว่าดูเป็นผู้หญิงแบบเป็นผู้หญิงทำงานแต่ว่าในความเป็น
ไปจวักเนาะใช ในอีกมุมหนึ่งก็ต้องเข้าครัว
อ่าเธอเธอก็ยังเป็น
จัดเล็กจัดน้อยถ่ายลงไอจี
แม่บ้านแม่เรือนอะไรประมาณนี้นะฮะ
ลง เฟซบุ๊ก อุ้ยเลิศ
เขาเรียกว่าคุณแม่สอนมาดี
อ่
เนาะ คุณแม่สอนมาดีแล้ว
อ่ะว่างั้นเถอะแล้วกัน
า
น้องก็ทำได้ดีด้วยค่ะ
นะครับ เอ่อ มันยังมีอีกหลายๆอย่างที่เราอยากจะพูดคุยกับเธอแต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่กำลังชมรายการกำลังฟังรายการอยู่ในขณะนี้ที่อยากจะเห็นมากที่สุดก็คือในเรื่องของความเป็นนักร้อง
ใช
วัน่นี้ในเวทีนะครับเพื่อนกันวันเสาร์ครับเราก็จะจัดแบบจัดเต็มให้เธอ
จัดเต็มจัดโชว์มีแดนเซอร์ด้วย
นะครับ เอ่อเธอเตรียมแดนเซอร์มามากกว่านี้แต่เราบอกว่าเออน้องไม่ได้คือ
<laughs> มันแคบ
ถ้าถ้ามากกว่าสี่คนเราก็คงจะ
ก่อนหน้ามี สิบสอง คน
สิบนะฮะคือเป็นไปไม่ได้นะฮะก็เอาเป็นว่าเป็นการ
มีแปดคน ค่อยๆลดลงทีละสอง
ย่อส่วนแต่เป็นการย่อส่วนด้วยคุณภาพแล้วกัน
คุณภาพค่ะ
นะ
คัดมาแล้วค่ะคัดมา
โอ้ยแล้ว
ส่วน
กระบือเลย
มีมีอาจารย์มาดูด้วยค่ะ
ส่วน ส่วนเพลงเป็นยังไงบ้างเราเตรียมเพลงยังไงมาฮะในอัลบั้มของเราหรือว่าเป็นเพลงอื่นๆบ้างครับ
ก็มีเอ่อส่วนใหญ่วันนี้จะนำเพลงในอัลบั้มมาแนะนำ
อัลบั้มชุดนี้
เออ
กันค่ะ แล้วก็จะมีแบบท่าเต้นน่ารักน่ารักให้ให้แฟนๆได้ได้ดูกันนะคะ แล้วก็เอ่อจะมีเพลงแม่ผึ้งมาด้วย
เพลงมา
สนุก
เออ
ด้วยเพลงสนุก
สนุก อยู่ที่บ้านก็เต้นกันด้วยนะคะ
นี่
นะ
เตรียมตัวเต้นกันเลยนะคะ
เอาอย่างนี้ ตอนนี้ให้เปาเขาเตรียมพร้อมกันสักครู่หนึ่ง
ใช่เตรียมตัวเปลี่ยนชุด
อืม
นะครับ
ได้
น้องๆแดนเซอร์ก็เปลี่ยนชุดด้วย
รวม แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับเปาวลีนะครับแล้วก็โชว์พิเศษในวันนี้ในรายการ
โชว์พิเศษค่ะ
เพื่อนกันวันเสาร์ค่ะ
เพื่อนกันวันเสาร์พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
เกาะติดทุกข่าวลึก รู้จริงทุกข่าวลับ แฟนติดข่าว เดอะสตาร์ สิบเอ็ด บุกหลังเวทีคอนเสิร์ตขอคำแนะนำจากนักร้องรุ่นพี่หญิงลีศรีจุมพล ร่วมฟินอินบรรยากาศการแสดงติดขอบเวทีลูกทุ่งขาขาวสาวลำซิ่ง เพื่อนำไปใช้โชว์ในโจทย์เพลงลูกทุ่งในวันเสาร์นี้ครับ โดยหญิงลีศรีจุมพลได้ให้คำแนะนำกับน้องๆทั้ง เจ็ด คนสุดท้ายของ เดอะสตาร์ สิบเอ็ด แฟนๆ สามารถเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาทั้ง เจ็ด คนสุดท้ายของ เดอะสตาร์ สิบเอ็ด ได้นะครับแบบสดๆที่ จี เอ็ม เอ็ม Live House Central World ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ครับและร่วมลุ้นว่าใครจะไม่ได้ไปต่อในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มีนาคมนี้ถ่ายทอดสดทางช่องวันครับ
สำหรับน้องๆที่จะร้องเพลงลูกทุ่งนะคะ ในส่วนของลูกทุ่งเนี่ยเป็นเพลงที่เหมือนคนลูกทุ่งคนบ้านนอก สายตาหรือการแสดงออกจะจะสื่อถึงความจริงใจ เหมือนเราสวมวิญญาณเป็นหญิงละลาอย่างนี้ใช่ไหมอย่าร้องเพลงหญิงละลาจ๊ะฉันเป็นหญิงละลาตาเธออะไรก็ต้องไป ลีลาของเธอก็ต้องออกเต้นให้สวยนะฝึกเต้นใส่กระจกเธอไม่ต้องอายห้ามอาย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ให้ทุกคนสู้ๆเป็นแรงบันดาลใจให้ให้กับตัวเองว่าทำแล้วดีทำแล้วเกิดความสุขให้กับคนอื่นด้วยแล้วก็กับตัวเองด้วย
เกาะติดทุกข่าวลึก รู้จริงทุกข่าวลับ แฟนติดข่าว
ฉันเป็นใครในความรู้สึกของเธอ